สวัสดีครับ วันนี้เราแวะครับกราบพระธาตุพังพวนนะครับ เป็นพระธาตุ เก่าแก่นะครับ เป็นพระธาตุพังพวนเก่าแก่นะครับ ปู่มุจลินอันนี้ปู่มุจลินครับ ลองส่องดูได้ปู่มุจลิน สาธุอาสาธุก่อนเลย ปู่มุจลินลูกหลานมากราบปู่เด้อ ปู่มุจลินให้ลูกหลานเรียนเก่งๆให้ลูกหลานเป็นเจ้าคนนายคนนะ ครับปู่มุจลิน ด้านนู้นก็จะเป็นเจดีย์ กับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ด้านนี้สาธุ นะครับ บริเวณกว้างมากครับ มาตามมาด้านนี้เลยครับ นะครับ โอ้นี่ปู่มุจลิน สาธุลูกสาธุก่อนเร็ว สาธุ ไหว้ปู่พญานาคมุจลินลูกหลานอันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มาชมด้านล่างนี่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่มุจลิน
ครับ ของพ่อปู่มุจลินนะครับ
รักเวสาท่านมาบ่อย
โอ้นี่ครับ มาดูได้นะครับ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ผู้หญิงลงไม่ได้นะครับ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ปู่มุจลินลองมองดูด้านล่างเข้าไปดูด้านล่าง นะครับ เห็นไหม สาธุ ส่วนด้านนี้ก็เป็น พระธาตุโบราณเก่าแก่ นะครับ เห็นไหมครับเป็นมี โครงการพัฒนาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัด นี่เป็น พระธาตุเก่านะครับพระธาตุองค์เก่า ดูเราไปดูพระธาตุ ที่ นะครับ อันนี้พระเจ้าอยู่หัวท่านก็มานำ น้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปทำพิธีนะครับ ที่นี่แหละบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ สระน้ำมุจลินนะครับพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ ทรงนำน้ำที่นี่ไป นะครับ ในงานพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทูลเกล้าถวายร10นะครับ อันนี้เป็น เจดีย์โบราณนะครับ เจดีย์โบราณ สาธุ โอ้พระ สาธุ สาธุลูก
บ่เอาขึ้น
กราบพระธาตุสารีริกธาตุ พระพุทธปฏิมานะครับ สาธุ หมายเลข5นะครับเจดีย์หมายเลข5ครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับพระพุทธปฏิมา ส่วนด้านนี้นะครับตามมาครับ ด้านนี้เป็นเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ เป็นพระธาตุ บังพวนนะครับพระธาตุบังพวน มาดูด้านนี้ครับพระธาตุบังพวน นะครับ สวย สวยมาก นี่ครับสาธุลุกยกมือไหว้เร็วพระธาตุบังพวนส่วนพระธาตุ เก่าๆก็มีหลายจุดด้วยกันครับมีองค์หนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์ห้านะครับ มีเยอะนะครับรอบๆ นี่พระธาตุพังพวนบางพวนนะครับ สวยไหม สวยมาก ครับ สาธุครับยกมือเลยสาธุเลย สาธุ
ที่เพื่อนเล่านะ
ฮะ นี่ไง กราบพระธาตุก่อนนะ กราบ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 ปูแล้วกราบปู ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ปุริมายะทิสายะอิมัสมิง ละวังก ปัปพะเต มหารัตนัมปะมุเขหิปัตตหิอระเตหิ อา นีตาทาปิตา เอกุนติงสะพุท ธัสสะอุชชังคะ เอ เห ปฏิมา มาธาตุโยสิ รัสสะนะมามิสัพพทุกขสัพพะโรคะภยะวินาศตุ สัพพะโสทิภวตุเม พวกงานและครอบครัวในทางบดีนอกคนกลางคนเลือด จะขอน้อมถวายไหว้พระธาตุ หัวเน่าของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้ง28พระองค์ อันพระอรหันต์ทั้ง5มีพระมหารัตนเถระเป็นประธานได้น้อมนำมาแล้วประดิษฐานไว้ณ ภูเขาหลวงแห่งนี้ขอให้สัพพ
หันไปทางนั้น
ทุกข์สูญสิ้นไปขอความสุข แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวเถิด สาธุกราบลงกราบลงลูกกราบเออกราบอีกกราบอีกเออโอเค เอาถ่ายรูปภาพนิ่ง ยกมือ